เรามาดาวน์โหลดข้อมูลผลการตรวจวัดนะครับ ที่เราทำการตั้งค่าผ่านหน้าจอเครื่องมือ และทำการตั้งค่าผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ เริ่มที่ตัวโปรแกรมนะครับ เข้าที่ Login นะครับ กรอก Username และ Password ที่เราได้ set up ไว้ก่อนหน้านี้ครับ จากนั้นนะครับกดปุ่มโอเคเพื่อ Login เข้าใช้งานนะครับ การเชื่อมต่อไปที่ Device แล้วก็ Connect นะครับ เลือก ยู เอส บี กด Connect เพื่อเชื่อมต่อเครื่องมือครับ จากนั้นนะครับเรา standby ให้ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ อ่านค่าผลการวัดจากตัว Particle Counter ก่อนนะครับ สังเกตมุมด้านล่างซ้ายนะครับ ซอฟต์แวร์จะแจ้งสถานะการทำงานอยู่นะครับว่าเรากำลังทำการดึงข้อมูลผลการวัดจากตัวเครื่องเข้าสู่คอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้สภาวะของตัวเครื่องมือนะครับ แสดงหน้าจอบอกว่าดาวน์โหลดข้อมูลครบแล้วนะครับ เราสามารถสร้างรายงานผลการตรวจวัดได้เลยนะครับ สร้าง report ได้เลยนะฮะ ตอนนี้ผมมีข้อมูลอยู่สองชุดนะครับ ข้อมูลชุดหนึ่งได้จากการตั้งค่าผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ อีกชุดหนึ่งได้จากการตั้งค่าผ่านตัวหน้าจอเครื่องมือนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกชุดข้อมูลนะครับ เพื่อจะทำการสร้างรายงานผลนะครับ ไปที่ Certificate Report นะครับ เลือกชื่อห้องนะครับ ตรวจสอบอีกครั้งนะครับว่าเงื่อนไขการตั้งค่าเนี่ยยังใช่ห้องที่เราไปทำการตรวจวัดหรือเปล่านะครับกดเช็คตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับทำการโน้ตได้นะครับ โน้ตเพิ่มเติมได้นะครับ เพื่อเอาไว้แยกแยะชุดข้อมูลนะครับ ว่าเป็นโซนไหนห้องไหนนะครับ ป้องกันความสับสนนะครับ หากชื่อเดิมนะครับ มีการตรวจวัดซ้ำหลายวันนะครับ มีการตรวจซ้ำหลายวันนะฮะให้เลือกวันที่ด้วยนะครับ เมื่อเลือกถูกต้องครบถ้วนแล้วนะครับ ก็กดปุ่มสร้าง report ได้เลยนะครับ ตัวซอฟต์แวร์นะครับ จะสร้าง report เป็น Clean Room Certification Report นะครับ สังเกตนะครับ อันแรกนะครับ เราดูผลก่อนเลยนะครับ ดูผลก่อนเลยว่า ไอ เอส โอ หนึ่งสี่หกสี่สี่ ที่เราทำการตรวจวัดมาเนี่ยนะครับ ผลการตรวจวัดของ Certificate ฉบับนี้ ผลเป็นยังไง Format เวลาวันที่นะครับ วันเดือนปีนะครับ ป้องกันการสับสนนะครับ ว่าเป็นวันก่อนเดือนหรือเดือนก่อนวันนะครับ ผลของการตรวจวัดของเรานะครับ ขึ้นว่า fail หรือว่าไม่ผ่านนะ ไม่ผ่านคือไม่ผ่านตามเกณฑ์ที่เราได้ตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้ เราบอกว่าเป็น target class แปด นะครับ พื้นที่ห้อง เก้า ตารางเมตรนะครับ ตรวจวัดสภาวะ at rest flow เป็น turbulent flow นะครับ ผลการวัดค่าอนุภาคไม่ผ่านเกณฑ์อ่าเราลงมาดูข้างล่างนะครับ สังเกตไหมครับ เห็นความแตกต่างไหมฮะ มีการไฮไลท์ไว้ให้ด้วยนะครับ ไซส์ของ particle นะครับ ค่าตรงกลางจะเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ โดยเทียบ limit ของแต่ละ site นะครับว่าแต่ละ site ไม่ให้มีอนุภาคเกินจำนวนเท่าไหร่ จากจำนวนที่เราทำการตรวจวัดมาทั้งหมด ห้า ครั้ง ห้า location นะครับ ตอนนี้เราเก็บค่าตามที่ตัวมาตรฐานกำหนดแล้วนะครับ เรามาดูที่ข้อจำกัดหรือว่า limit นะครับเทียบกับค่า mean นะครับ เทียบ site by site นะครับ เทียบของ ศูนย์จุดห้า ไมครอนค่า mean นะครับ ศูนย์จุดห้า ไมครอนค่า mean ครับ เทียบกับช่องของ limit ด้านขวานะครับ ถ้าหากว่าค่า mean ที่ได้นะครับ สูงกว่า limit ที่ไซส์ ศูนย์จุดห้า ไมครอน ก็ส่งผลให้ Certificate รอบนี้ไม่ผ่านเกณฑ์ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือจะเป็นไซส์ หนึ่งจุดศูนย์ ก็ไปดูในบรรทัดของไซส์ หนึ่งจุดศูนย์ ของค่า mean เทียบกับ limit คอลัมน์ขวานะครับ เช่นเดียวกันครับ ตัวไซส์ ศูนย์จุดห้า ไมครอน หนึ่ง ไมครอน แล้วก็อีกไซส์หนึ่งเป็นไซส์ ห้าจุดศูนย์ ไมครอนนะครับ ก็ดูตัวเลขค่า mean เช่นเดียวกันนะครับ คอลัมน์ mean นะครับ เทียบกับคอลัมน์ของ concentration limit นะครับ ตัวเครื่องก็แปลผลตามนี้ครับ ถ้าเกิดว่าค่า mean ที่วัดได้นะครับ ไม่ว่าไซส์ใดก็ตามนะครับ ไม่ว่าไซส์ใดก็ตามเกินนะครับ ก็จะถือว่า fail เลยนะครับ target class แปด นะครับ ก็ถือว่า fail เลย เรามาดูข้อมูลดิบครับ เพราะว่าส่วนด้านตรงกลางเนี่ยครับ จะเป็นส่วนของข้อมูลทางสถิตินะครับ ใช้ค่า mean เทียบกับค่า limit นะครับ ตาม particle size นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลดิบครับว่าในการตรวจวัดจำนวน ห้า location นะครับ ข้อมูลดิบทั้ง ห้า location เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ นอกจากที่เราดู limit ของค่า mean แล้วนะครับ ทั้ง ศูนย์จุดห้า ไมครอน หนึ่ง ไมครอน แล้วก็ ห้า ไมครอนนะครับ เทียบกับ limit แล้วนะเรามาดูข้อมูลดิบครับว่าจุดไหนที่มีปัญหาอนุภาคเกินนะดูที่ location หนึ่ง สอง และ สาม เห็นไหมครับ มีไฮไลท์ที่สีแดงที่ particle size ศูนย์จุดห้า นะครับ ทั้ง สาม location เลยนะครับ ส่วน location ที่ สี่ และ ห้า นะครับ ไม่มีการไฮไลท์สีแดงนะครับ ถ้าเรานำตัวเลขนี้ไปเทียบกับ limit concentration limit นะ ก็จะรู้ว่า location ที่ สี่ และ ห้า ผ่าน ส่วน หนึ่ง สอง และ สาม เนี่ย ค่า limit ของไซส์ฝุ่น ศูนย์จุดห้า ไมครอนเนี่ยเกินหมดเลยนะครับ ส่งผลให้ตัว report เรา fail นะฮะ สามารถ Export ไปได้นะครับ Export Report เป็น Excel นะครับ Report เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ หรือว่าเราจะ Report เป็น Word ไฟล์ก็ได้นะครับ ก็สามารถ Export ไปได้นะครับ เพื่อให้เกิดความสะดวกในการนำไปสร้าง Report นั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างข้อมูลที่เราทำการตรวจวัดมานะครับ เป็นข้อมูลชุดที่หนึ่งนะครับ เราไปดูข้อมูลชุดที่สองครับ ก็คือข้อมูลที่เราตั้งค่าเครื่อง Particle Counter โดยการกดที่หน้าเครื่องเลยนะครับ ไม่ได้กดที่คอมพิวเตอร์นะ ตั้งค่าเครื่องที่ตัว Particle Counter เลยนะครับ ตัวที่เป็น Touch Screen นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันผลการวัดกันนะครับ ผมเลือกที่ข้อมูลชุดที่สองนะครับ ตัวมาตรฐานกับผมทำโน้ตไว้นิดนึงนะให้มันแตกต่างกันนะครับ ตัวมาตรฐานเนี่ยผมเซตไว้เป็น จี เอ็ม พี Class C นะครับ เหมือนเดิมครับ กด generate ได้เลยนะครับ ซอฟต์แวร์ก็ทำการสร้าง report อัตโนมัติครับ มาดูคอนเซปต์เดิมนะครับ เรามาดูว่า Certificate Clean Room ตาม อี ยู จี เอ็ม พี เวอร์ชันสองพันสิบห้า ของเรา ผลการวัดเป็นยังไงบ้างครับ อ่า result เป็น invalid ครับ ประเมินผลไม่ได้ครับ ประมวลผลไม่ได้เกิดจากอะไร เราดูตรงไฮไลท์สีเหลืองเห็นไหมครับ ไฮไลท์สีเหลืองนะฮะเขาบอกว่า location เนี่ยควรจะ อ่าเราทำแค่สี่อ่า minimum เขา request ไว้ บอกว่า ตามมาตรฐาน ของ อี ยู จี เอ็ม พี นะครับ Class C location เท่านี้นะครับ ขั้นต่ำเนี่ยควรจะมี ห้า นะครับ ควรจะมี minimum ห้า แต่ actual เราเก็บจริงแค่ สี่ เห็นไหมครับ เราเก็บไม่ครบนั่นเองฮะ เก็บไม่ครบตามเงื่อนไขก็ประเมินผลไม่ได้นะครับ พอเก็บไม่ครบประเมินผลไม่ได้ มีตรงไหนครับ minimum request ห้า ครับ แล้ว ข้อมูลที่เราเก็บเป็นไงครับ สี่ ครับ เก็บไม่ครบครับ หมายถึงว่าเราทำจริงเนี่ยไม่ครบนะครับ ประเมินผลไม่ได้ตาม จี เอ็ม พี นะครับ ประเมินไม่ได้ว่าผ่านเกณฑ์หรือเปล่านะครับ นี่คือที่มาของคำว่า invalid สำหรับรายงานตัวอย่างของเราตอนนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อมูลดิบกันครับ ถึงแม้เราจะเก็บข้อมูลไม่ครบ ห้า location ตามที่มาตรฐาน request นะครับ แต่เราลองมาดูที่ ศูนย์จุดห้า และ ห้า ไมครอนนะครับ ดูที่ค่า mean เทียบกับ limit เหมือนเดิมนะครับ ดู limit นะครับ ดู limit ของ ศูนย์จุดห้า นะครับ ห้าจุดศูนย์ เห็นไหมฮะ ตัว limit นี่ดึงดึงจากตารางมาเลยนะครับ ดึงจากตารางมาตรฐานมาเลย ดูค่า mean ครับ เทียบค่า mean site site แรกนะครับ ศูนย์จุดห้า ไมครอน เทียบกับ limit เห็นไหมฮะ โอ้ไปไกลเลยฮะ location ที่หนึ่ง ศูนย์จุดห้า ก็เกินเห็นไหมฮะ ไฮไลท์สีแดงเห็นไหมครับ ไฮไลท์สีแดง นี่เราเก็บแค่สี่ location นะฮะ ไซส์ห้า ไมครอนครับ เป็นไงฮะ รอดไหมฮะ ไม่รอดครับ limit สองพันเก้าร้อย ฮะ วัดได้ เจ็ดพัน กว่านะครับ คือไม่ว่าจะใช้ค่าเฉลี่ยหรือว่า ค่าต่อ location เนี่ยก็เกินหมดเลยนะครับ เขาไฮไลท์นี่จะไฮไลท์ที่ critical นะครับ ไฮไลท์ที่ ศูนย์จุดห้า ไมครอนนะครับ เห็นไหมฮะ ไฮไลท์ที่ ศูนย์จุดห้า ไมครอน ทุก location เนี่ย ศูนย์จุดห้า ไมครอน เกิน limit หมดเลยนะครับ เกินไปหนักด้วยนะครับ เมื่อเทียบกับไซส์ห้า ไมครอนแล้ว ฝุ่นไซส์ ศูนย์จุดห้า เนี่ยเกิน limit ไปเยอะมากก็เลยไฮไลท์นะครับ ผู้ตรวจวัดชื่ออะไรนะครับ คนที่ตรวจรายงาน report ชื่ออะไรนะครับ เวลาวันที่ comment ลงไปได้เลยนะครับ ตัวซอฟต์แวร์นะครับ สร้าง report วันเวลาที่เท่าไหร่ user คนไหนเป็นคนสร้างนะครับ ตัว report ก็จะมีท้ายกระดาษนะครับ โน้ตไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Electronic Signature นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างของการดาวน์โหลดข้อมูลครับ ไม่ว่าเราจะดาวน์โหลดข้อมูลของผลการวัดนะครับ จากตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือว่าเราจะโหลดข้อมูลการตั้งค่าจากตัวเครื่องก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ